สวัสดีครับวันนี้ก็ผมก็มาเจอผมอีกนะครับ ผมจะเอางาน ดินตัด นี่ออกจากนี้นะฮะเพราะว่าตัวนี้มันเกิดจากการ ของงานท่อระบายน้ำฮะ ของงานท่อระบายน้ำจะติดมาเลยทีนี้ เราจะเอาตัวนี้ออกอย่างไรนี่นะฮะสูตรงานดินตัดเนี่ย ผมมีเทคนิค ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเพราะผมจะไปอยู่ในงานรื้อท่อระบายน้ำนะฮะ รื้อท่อ remove ครับ นี่มาจากมันอ้างอิงจากรายการนะฮะสูตรนี้เกิดจากการอ้างอิงนะฮะ ทีนี้นะครับ ผมก็จะแก้ไขอะไรนี้ออกมาเลยนะฮะ เนี่ยรายการก่อสร้างเนี่ยงานดินตัดนี่คืออ้างอิงรายการมาตรงนี้ เนี่ยในระบบมันอ้างอิงมาให้ ทีนี้เราต้องการเอานี้ออกเดี๋ยว ผมจะเขียนสูตรงานดินตัดออกแยกออกมาเลยนะครับ จุดเท่านี้ครับ เพิ่ม งาน ดิน เพิ่ม ครับ เขียนให้เหมือนเขาแล้วนะ ไปดูนะครับเดี๋ยวจะแก้ไขสูตรให้ดูนะครับ ตัวนี้เราก็ไปที่ เพิ่มตัวแปร เข้าไปแหล่งข้อมูลนะครับ ตัวนี้เข้าไปที่ ขั้นดำเนินการครับ งานตักนะครับ ปัก ขอโทษนะครับพิมพ์ผิด เป็นฟอนต์ ปัก ขึ้นรูปกันทางครับ ผมไปใช้นะครับ ไปใช้ ครับ บาทต่อลูกบาศก์ บจุดอจุด ครับ ทีนี้ค่าขนส่งนะครับ ค่าขนทิ้ง ขน ทิ้ง เริ่มตัวแปรไปเข้าไปแหล่งข้อมูลนะครับแล้วก็เข้าไปที่ ค่าขนส่ง ครับ ครับ ส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ๋อตัวนี้ต้องเป็นตัวแปรก่อน ค่าขนส่ง โอเค ค่า ขนทิ้ง ขน ทิ้ง เพิ่มตัวแปรกม นี้ ตัวนี้ ทีนี้คือว่าเราว่าจะใส่ค่าส่งขนส่งนะครับ แหล่งข้อมูล ค่าขนส่งครับ อ้างอิงไม่ได้ครับ อิงไม่ได้ ทีนี้ครับ เดี๋ยว เพิ่มตัวแปรใหม่นะครับไปที่ค่าขนส่งแหล่งข้อมูล แล้วก็ไปที่ค่าขนส่งแล้วก็ V3B นะครับ บาร์ต่อลูกบาร์ ครบตัวนี้กันไหมครับ กดวางภาพ ทีนี้ รวมนะครับ รวมครับ นี้ ตรงนี้ โอเคนะครับ ก็เอา V2A V2A เพิ่มตัวแปรไปที่สูตรครับ V2A บวกด้วย V3B V2A ก็คือค่าตัก V3B ก็คือค่าขนส่งนะครับเอามารวมกัน ครับ ก็จะได้บาทต่อลูกบาศก์เมตร แป๊บเดียวนะครับ ทีนี้ส่วนขยายนะครับ เพิ่ม สักหน่อย ส่วน ขยาย ส่วนขยายนะครับ Enter เพิ่มตัวแปร ครับ คูณด้วย Enter ครับตัวนี้ ผมก็เอารวมเนี่ยมาคูณด้วยส่วนขยายนะครับ ไปที่เพิ่มตัวแปร ทีนี้มันจะมีการอ้างอิง ตัวแปรนะครับ อ้างอิงตัวแปรเราก็เลือก ไปที่ VCA นะครับ VCA VCA ก็คือสูตรนะ A ไหนได้อยู่ไหนละ VCA ก็คือตัวนี้อ้างอิงมาตัวนี้ นะครับ ก็ใส่ลูกบาศก์นะ แป๊บเดียวครับ ทีนี้ เดี๋ยวนะ นี่ก็เท่ากับนะครับ เอาตัวแปร คูณด้วยอ้าง VCA นะครับเข้าไปที่สูตร นะครับ ตัวแปร V5A คูณด้วย สูตร VC ครับนำไปใช้ นะครับ ลูกบาศก์ ต่อไปนะครับมาดูขั้นตอน ค่าดำเนินการ งานตัดนะครับ เพิ่มตัวแปร แหล่งข้อมูล แล้วเราเข้าไปที่ค่าดำเนินการครับไปดูงานตัด ตอนแรกตัดทีนี้เราก็ดูงานตัดนะครับ ตัด ตัดนะครับ ขึ้นมันตัด ทาง นี้ ตัด ไปใช้ กดตัด ปึ๊บเดี๋ยวละ ปึ๊บปึ๊บ ดินขุดตัด โอเคถูกต้องรูปขึ้นรูปกันทางงานตัด นำไปใช้นะครับ ทีนี้ก็ คัดลอกหน่วย วางนะครับ ต่อไป เพิ่มบรรทัดนะครับ ไปนะครับผมก็จะรวมค่างานต้นทุนงานตัดก่อน เท่ากับนะครับทีนี้ ผมก็ ผมขยายแล้ว ค่าดำเนินการ ทีนี้ผมก็เอาตัวนี้นะครับ V5A ก็บวกตัวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ผมต้องเลื่อนลงก่อนครับ อะไรอย่างนี้ทีนี้ ก็เอา ดูว่า โอเคนะครับ เอา V5B บวกด้วย V6 นะครับ ตรงนี้ครับ V5B บวกด้วย V6 นำไปใช้ บาทลูกบาท ที่ วางนะครับ ปาบ ค่าดำเนินการนะ ค่าขนทิ้ง รวม V4 ครับ ทีนี้เราก็ต้องคูณด้วย ตัวแปรในส่วนขยาย V5A คูณด้วย V4 V5B V5B บวกด้วย V6 ทีนี้ นะครับ ผมจะแก้ไขตัวนี้นะครับให้มาเป็น ค่างานต้นทุนของงานดินตัดตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยว ตัวนี้ ผมจะเปลี่ยนเป็นอ้างอิง ตัวแปรเลย อ้างอิงตัวแปร ของ V7A นะครับตัวนี้ V7A นำไปใช้ V7A นะทีนี้ผมต้องมาแก้ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เป็น V7A นำไปใช้นะครับ E ก็คือว่าปริมาตรงานดินขุดนะครับ E ก็คือตรงนี้ คูณด้วย V7A V7A ก็คือ ตรงนี้มาจากค่างานต้นทุนงานดินตัดนะครับ บัตรตรงนี้แหละ บันทึก ผลทิ้ง1 กม.ครับ ทีนี้เอาไปเลือกตัวนี้นะครับ ล้อ1บันทึก ส่วนขยาย 1.25 ครับ ขยาย ครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้ว ส่วนขยาย1 3 4 1.25 ตรงนี้ ทีนี้ อ๋อครับ 48ถูกต้องนะ48 48.38แล้วตัวนี้มาอยู่ตัวนี้ บันทึก ทีนี้ผมก็ต้องมาลบสูตรตัวนี้ออกนะครับ ตัวเนี้ยที่ว่าที่ไม่ต้องการฮะ นะครับผมก็ต้องไปลบในจัดการรายการก่อสร้าง ลบรายการ ทำไมลบไม่ได้วะ แสดงว่ามันมีงานดินตัดอีกตัวหนึ่ง ที่ต้องไปแก้อีก งานรื้อท่อ แต่จริงๆก็ให้ไปลบตรงนั้นครับผมยังมีตัวงาน รื้อ นี่ฮะงานรื้อตัวนี้ผมก็ต้องเข้าไปแก้อีกตัวนี้ ผมไม่ได้แก้ที่อีกหนึ่งรายการ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คือการเรามาสอนการแก้งานดินตัดที่มีค่า เห็นนะครับงานดินตัด งานดินตัดงานดินตัด งานดินตัด เนี่ยฮะ แก้ตัวนี้ออกคือไม่ให้รายการนี้มี เพราะว่ามีค่าต่อหนึ่งคือว่ามันมาจากสูตรงานรื้อท่อหรืองานวางท่อแต่ว่าเราต้องเขียนสูตรเข้าไปในงานท่อหรืองานรื้อท่อกลับไปนะครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ